ไหว้สาครับเจ้าหมู่เจ้าจุมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอต้งหัวจ้าง จังหวัดลำพูน วันนี้มีเจ้าหมู่เจ้าจุมเอิ้นบอกว่า ที่วัดหัวขัวนี่นะเปิ้นจะมีการ แห่ครัวตานแบบโบราณแบบบะเก่าดั้งเดิมของคนเตนี่และก็มันเป็นฮีตฮอยแบบแบบคนต้งหัวจ้างโดยโดยเฉพาะเป็นของพี่น้องกะเหรี่ยงนี่นะ วันนี้ผมก็เลยเดินทางมาตี อำเภอต้งหัวจ้างแล้วมันจะมาเก็บบรรยากาศของขบวนแห่วันนี้ วันนี้จะเห็นว่าขบวนเปิ่นมาตั้งเรียงรายอยู่กลางต้งเพื่อจะเตวเข้าไปในชุมชนกันเดี๋ยวสักกำนะครับ หลังจากนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเปิ้นก่อน
ครับผม
ตั้งหลังผมหันนี่นะ
ครับผม
มันเป็นเปิ้นฮ้องว่าขบวนอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่เปิ้นฮ้องว่าอ่าขบวน อ่า อ่าแห่ครัวตานฉลองกุฏิอ่าอ่าวัดพระธาตุหัวขัวฉลองกุฏิของครูบาเอ่อเจ้าอภิชัยเขาปีครับ
เป็นการแห่ครัวตานฉลองกุฏิ
ครับผมครับ
อ๋อของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี
ครับ ครับผมครับ
ที่เปิ้นแปลงศาลาอยู่หั่นน่ะนะ
ครับผมเอ่อ
มันเป็นปอยหลวงก็วะนี่
ปอยหลวงครับเออครับ
ปอยหลวง แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือวัน
เออวันนี้วันนี้เป็นวันดาวันแห่ครับเออจะมีวันพรุ่งนี้อีกวันครับ
วันแห่ อ๋อครับ
เอ่อพรุ่งนี้จะเป็น
ครับ
โอกาสเวนตานแห่งเอ่อแห่งวันครับ
ครับ แล้วมันเนี่ยครัวตานเนี่ยมันเป็นครัวตานหีดห้อยของปีน้องปากะยอกะ
ครับผมเออครับ
และอันนี้คือแต่ละสมมุติเนาะอันนี้อย่างงัวนี่เนาะ
ครับผม ครับ
งัวแล้วก็ งัวนี่ พี่น้องชาวบ้านเป็นคนกึดกาหรือว่าจะได้หรือถึงไป
ครับพี่น้องพี่น้องเป็นคนเอ่อพี่น้องเป็นคนกึดเป็นเอ่อพี่น้องเป็นคนกึดเป็นศาลาเอ่อเอ่อครับ
เป็นศาลาแต่ว่า บ้านแต่ละหลังก็จะมีครัวจะอี
ขึ้น ครับผมครับ
อ๋อเปิ้นจะแปลงอย่างก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้เป็นหมูป่า แล้วตั้งหลายพุ่นก็เป็นม้า
ครับ
แล้วที่เป็นอันน่ะต้นผาซาตีมันขึ้นไปเนี่ยเป็นห้องว่าต้นอย่างนั้น
อันนี้เปิ้น นี่เปิ้นฮ้องเปิ้นฮ้องว่าต้นปราสาทครับเออ
ต้นปราสาท
เอ่อต้นปราสาทครับ
อ๋อแล้วแล้วว่าแปลงไผ่แบบมันนี่เนาะ
เออ ครับครับเออ
แล้วก็อันนี้คือปราสาทของพี่น้อง
เออ
กะเหรี่ยงเนี่ยเนาะ
ครับครับเออแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เอ่อเขาจะดูลักษณะเอ่อสวยงามเอ่อแล้วแต่ของเขาอาจจะ ตกแต่งของของใครของมันครับ
อ๋อ
เอ่อคืออย่างนี้ครับเออเอ่ออย่างวัวนี่ครับอย่างวัวนี่อย่างวัวนี่อันดับแรกคือครับ
ครับ อย่างงัวนี่คืออันดับแรกคืออย่าง
อันดับแรกนี่คือคือปีเกิดของอ่าท่านครูบา อภิชัยขาวปีครับ
อ๋องัวนี่เป็นปีเกิดของ
ครับ อ่า
อภิชัยขาวปีเต้เนาะ
ครับอืม
อ่าฮะก็เลยอันนี้เป็นขบวนแรก
ครูบา ขบวนแรกครับ
ครับ
เอ่อขบวนที่ว่าเป็นเป็นสัตว์ต่างๆนี่จะไปก่อนครับ
ไปก่อน
ครับแล้วก็หมูเอ่อแล้วที่ที่หลังก็จะตั้งมาครับ
อ๋อตัวมา
ครับผม
อ่าป่ะปลาผมไปเอวพอป่ะ
ครับครับครับ
ป่ะเตียวกำไปเนิ่นๆ
ครับผม
อันนี้แล้วเป็นหมูป่าหรืออะไรอย่างนี้
<laughs> เป็นม้าครับ
เป็นม้า
ครับเป็นม้าครับ
แล้วนี่เหรอ
โอ้อันนี้ไก่ไก่ครับ
อันนี้ไก่เนาะ
นี่ไก่
ไก่ปลากะ
ฮะ
ไก่เมืองไก่เมือง
ไก่
<laughs> ไก่เมืองสวัสดีครับ
ไก่เมืองนี่บอกเอาแล้วไก่ป่าเนาะ
<laughs> แล้วอันนี้เป็นม้า
นี่เป็นม้าครับ
เอออันนั้นอันนี้ม้า
ม้าครับ
อันนี้ม้าอันนี้ม้าเอออันนี้ม้านี่ของไผ่ครับนี่
ม้า อันนี้ของ ของลุงนาดีครับ
ลุงนาดีอ๋อ
ครับ ครับของของนาดีครับ
เออเปิ้นเปิ้นแปลงม้าแล้วก็เปิ้นอันเนี้ยผมสังเกตหันอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
ม้าแล้วก็จะมีศาสตร์เปิ้นเอาศาสตร์ใส่อหย่าง
อ๋อ เอ่อจะนี่มันต้องเอ่อมันมันต้องครบของของเปิ้ลครับเอ่อจะจะเป็นกวดตั้งอย่างต่างๆมันต้องมีสารมีหมอนครับ
โอ้มีศาสตร์มีหมอน
ครับผมครับ
บอกว่าจะเป็นตัวอย่างก็แล้วแต่จะต้องมีศาสตร์และมีหมอน
ครับผม ครับผมครับ
ตานไปเพื่อไปถวายตานภายหน้า
ครับผมครับ
อ๋อเวลาไปเกิดใหม่ก็จะมีศาสตร์มีหมอนนี่เนาะ
อ่า ครับผมครับ
อ๋อแล้วนอกนั้นก็เป็นครัวประกอบหมด
เออกลัวประกอบหมดครับ
ยกตัวอย่างครัวกินครัวตานไงเนาะ
ครับกลัวกินกลัวตานครับ
โอเคได้ความหู้
ครับครับครับ
มาแล้วมาพอต้นนี้
ครับ
ต้นนี้นี่ เจ้าของครัวตาลเป็นก็ว่าให้จะให้แบบ มีตีนั่งไงเต้เนาะ
ครับ
อ๋อตานไปเป็นทนายเนาะใครเป็นเจ้าของครับ อ๋อสวัสดีครับพ่อ
มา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 
พ่อตานตานเก้าอี้เนาะ อ๋อเดี๋ยวนะครับแล้วก็มีพัดตวบมีหมอน
อืม
มีศาสตร์อันนี้ศาสตร์รุ่นใหม่
ครับ ครับรุ่นใหม่มามามาตัว
อ๋อเป็นยังเป็นบางไอ้ยี่ไอ้ยี่ปลาไปออนเลยเลย
ครับผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็เหมือนกับครัวสูบน้ำ
ครัวสูบน้ำครับ
พญานาค
พญานาค
อ๋อพญานาค
นี่
อ๋อสูบอยู่ลุ่ม อันนี้ถวายวัดหมดเลย บะ
ถวายวัดหมดแล้วครับ
บะมีการพูดจาคืนเนาะ
เออบ่มีครับ
<laughs> แล้วผมไปพูดจาได้ก่อ <laughs> บ่ได้เนาะบ่ได้เนาะ อ๋อใช้วัดใช้วัดใช้วัดป่า แน่นอนก็จะมีหมอนตัว
หมอนด้วย
หมอนกับศาสตร์
หมอนด้วย ศาสตร์ครับ
แล้วก็อันนั้นแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
ป่าไอ้ยี่โอ้วันนี้ต้นบ่เล็กบ่เล่นไอ้ยี่เหย
ครับครับ
อ๋อนี่ต้นโคตาเนี่ยเนาะโอ้ยอดนักขนาดมีหมวก
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นต้นปราสาท
ต้นปราสาทที่นี่ไปห้องว่าต้นปราสาท
ครับครับอืม
อ๋อยิ่งสูงยิ่งยิ่งได้บุญนักกันเนาะ
ครับครับ
<laughs> ยิ่งยิ่งสูงยิ่งได้บุญนักเนาะ
ครับผม
เอาเอาเอาฮือตาลไปหา เตวบุตรเตวดารุงเออทีนี้เป็นห้องว่านับถือเตวบุตรเทวดาก่อน
นับครับ
พี่น้องกะเหรี่ยงนี่นะ
ครับครับนับถือมุดนับนับถือนับถือตึงพุทธตึงเทวดาตึงเอ่ออย่างว่าครับ
อ๋อนับถือหมดเลยเนาะเปิ้นก็เลยว่าตานฮือถึงสุดยอด
ครับ ครับ
ป่ะ
อ่า
อันนี้ขบวนจ้างแน่นอน
จ้างครับจ้างครับ
เอออันนี้ก็มีซึงแต่บอกฮู้พี่น้องกะเหรี่ยงห้องไว้อย่างไรนี่
อ๋อเอ่อพี่น้องกะเหรี่ยงก็ฮ้องว่าซึงเหมือนกันนะ
ซึงเหมือนกัน
อ่าซึงเหมือนกัน
อันนี้คนเจ้าของอยู่นี่ครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคนซึงแล้วแสดงว่าคนนี้ก็ อ่าให้จะดีดดิ้งซึงได้เก่งเนาะ
เออเก่งอะ
อ่า
เลยแปลงเอาตะวายเอาเพื่อว่าเวลาภายภาคหน้าก็จะได้มีซึงดีดเนาะ
ครับครับ
ไปเล่นฮือนางฟ้าหน่อยเนาะ <laughs> อ๋อเนาะเออเออเออ
อืม อย่างกับปีใหม่เมืองนะกะ อ่า ครับครับ
และนี่เป็นครัวกิน
เออคั่วกิ่งครับ
ครับแล้วก็จะมี ไม้กวาด
ไม้กวาด
อ่ามีซึงมีหมอนมีสาดตัว
อืมมีสัตว์ตัว
ทุกต้นจะต้องมีสาด
ครับ
กับหมอนสองอย่างเนาะ
ครับ
สองอย่างเนาะที่ขาดมาได้เลยมั้ยก่อน
เออแม่ละ
อ๋อ อันนี้อันอันนี้ของละออนวัยรุ่นไง
โอ้โอ้
โอ
เบาเบาเบาเนอะเบาเนอะ
้
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
อันนี้ของกระต่าย
ถวายกระต่าย
อันนี้ของกระต่ายกระต่าย
ตาใหญ่ลูก
อ๋อกระต่ายใหญ่ละ
เออกระต่ายใหญ่งูอะไรเอ้ยดูห้องอย่าดู
ดีแล้วครับดีแล้วครับป่ะเอาไปต่อป่ะ
ตัวเลย
ป่ะ
ถ่ายให้มันดีๆนะลูกพี่
ไอ้ยี่
ครับผม
อันนี้ก็เป็นม้า
ม้าดำครับ
ม้าดำม้าดำ
นี่ อ่านี่ของนี่ของ
นายสุข
คำฟ้านครับ
คำฟั่นพร้อมครอบครัว
พร้อมกับครอบครัว
แล้วก็เตเน่อันนี้มีสล้อ
สลอตัว
สล้อแล้วก็มีถุง
อย่างมีอันนี้เป็น
ย่ามของ
นี่เป็นเสื้อครับเป็นเสื้อของพระบุรุษครับของของของผู้ชายครับ
เป็นเสื้อ ครับ มีศาสตร์ตุย โอ้ปะไปหออื่นตุย นี่กะอันนี้อ๋อ
อืม
อันนี้ก็
นี่ก็จ้างมาละ
จ้างเหมือนกันเอ๊ะเปิ้นอย่างหุ่มตานจ้างฮะ
โอ้จ้างนี่มันโอ้เอ่อจ้างนี่เป็นเอ่อจ้างนี่มันเป็นของ เอ่อจ้างนี่มันเป็นของ งานของเขางานของเขาโดยตรงครับ
อ๋อของกะเหรี่ยงเนี่ยเฉพาะเนี่ยเนาะ
เพราะว่าจ้างเนี่ยครับเอ่อทุกปีเนี่ยเอ่อช้างเผือกเนี่ยเขาจะแห่ทุกปีครับ
แห่ทุกปีเลย
อ่าครับ
อ๋อครับ
แห่ทุกปีครับ
ครับ
จะแห่จาก เอ่อเวียงหนองล่องค่อยมาบรรจุที่เอ่อตะแคมบงครับ
ครับผม
ครับ
ป่ะ อันนี้ต่อไปนี่มีพัดลมมีสล้อซอซึงเครื่องดนตรี
อ่า นี่นี่นี่ก็ไว้ใช้การใช้งานในวัดรถเข็นกาขอบกกาเลยครับ
ครบ อ๋อ ครับมีขอบกตัว
อ่าพัดลมตัว
ครับพัดลมขอบกซ่า
ครับ
นี่โอ้ แล้วช่วยกันหามันสี่คนขึ้นไปบนเนาะ
ปรสี่คนห้าคนเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาที่จะมาเอ่อช่วยกันหามอยู่ครับ
เดี๋ยวจะหาเหมือนเนาะป่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็มีข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกข้าวสาร
ข้าวเปลือกข้าวสารนี่นี่เปิ้นฮ้องว่าเอ่อต้นทานข้าวเปลือกข้าวสาร
ต้นตาลข้าวเปลือกข้าวสาร
ครับ
อ๋อและตีลุ่มนี่ก็คือเป็นผ้าอย่างอะ
อ๋อ เป็นผ้าที่กะเหรี่ยงตอเอาไว้ใช้งานในวัดครับ
ครับ แล้วเปิ้นตอด้วยมือของตัวเก่า
ครับ ตอด้วยมือตัวเก่าครับตอกี่เอวนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ครับ อันนี้ก็
อันนี้ อันนี้ อันนี้ควายเนาะ
เออ ถ้าจะควายครับ
นี่ควายดำ
เอ๊ะ เอ้ย นั่น แม่ แม่ อาจารย์แม่ปนานั่นแหละ ทำนอง อ๋อ งัวครับ
งัว งัว
ดำ
อ๋อ งัวต่าง ครับ
ครับ งัวดำ
งัวดำด้วย อันนี้ก็มีเหมือนกันทุกอย่าง
มีเหมือนกันทุกอย่าง
แล้ว แล้วแต่จินตนาการ แต่สำคัญก็คือ
เขาจะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้า
เออ เป็น เป็น อันนี้ของ อันนี้ของแม่ญิงครับ
แม่ญิงหมดเนาะ
ครับ เออ แม่ญิง นี่ก็ของแม่ญิงครับ
อ๋อ อันนี้ของแม่ญิง โอ้โห งามนะ อันนี้เปิ้นตอด้วยมือแต๊ๆ เลยเนาะ
ครับ ตอด้วยมือแต๊ๆ ครับ
ตอด้วยมือแล้วก็เพื่อจะหื้อ ครับ เอาไว้ถวายตานหน่อยเนาะ
เออ ถวายตานต่างๆ เอาไว้ใจ๊ เอาไว้ใจ๊ในส่วนตั๋วพ่อง เอาไว้ตานพ่อง
อ๋อ
ถ้า เอ่อ เวลา เวลาเขามาซื้อ
อ๋อ ถ้ามีก๋านมีงานก็ไปตานแหมนี่เนาะ
ครับ เออ
อ๋อ ตอแหมนี่เนาะ
ครับ เวลา
ครับ
เออ เวลาเขา เวลาเขา
ครับ
เวลาเขามาซื้อก็ขายพ่อง
ขายพ่องนี่เนาะ
ครับ
เวลาเขาปู๋จานั่นแล้วก็
แป๋งอันนี้ อันนี้ผ้านี่
นะครับ นะครับ
สวัสดีครับ อ้ายสมครับ สวัสดีครับ อ้ายสมเป๋นคนบ้านเนี่ยกะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ขอรบกวนอ้ายสมปาผมไปแอ่วผ่อก่อนแล้วก็
ครับได้ครับ
ผมจะสอบถาม ครับ ขอบคุณอ้ายยิ่งนักนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เออ อ้ายสม อันนี้ก็คือเป๋นต้นตาล แล้วก็มีของกิ๋นของหวานอยู่นี่หมดเนาะ
เออ มีหมด
ครับ อันนี้เป๋นฮีตฮอยของปี้น้องปกาเกอะญอ
เออ ปกาเกอะญอนี่นะ
อ๋อ
ไม้นี่นะ
ไม้นะ
เป๋นไม้ เป๋นไม้ไผ่นี่นะ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าไม้หยัง
อันนี้ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ครับ ไม้ ไม้หลวงเนี่ย ไม้ไผ่ไม้หลวงเนี่ย
อ๋อ แล้วเปิ้นฮ้องว่าอุปกรณ์ชนิดนี้เปิ้นฮ้องว่าหยัง
วา วา
วา
เออ วา
เปิ้นฮ้องว่าวา
เออ นั่นแหละ
แค่เนี่ยนะ
เออ
ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าวา
เออ วาเออ
อ๋อ
วา วา
ถ้าตังลุ่มเปิ้นฮ้องว่าแค่นั่นเนาะ
เออ แค่
ครัวหางเนี่ยป่ะ อันนี้ก็เหมือนกั๋นเนาะ
เหมือนกั๋นหมดอันนี้นะ มันคือเป๋นไม้ไผ่หมดอันเนี้ย
ไม้ไผ่หมด เออ อันนี้ตั๋ววา
เออ นี่ก็วา
นี่ก็วา
นี่ตี้เขาหางนี่นะเออ
เออ
ก็วา
วา โอ้
นี่ นี่สาด
อันนี้สาด อันนี้สิ อันนี้ผ้าหยัง
เบีย
ยา
เบีย เบีย
เบีย
เออ เบีย
คือตี้นี่ฮ้องเบีย
เออ เบีย เบีย
เบีย
เออ เบียหุย
อ่า เบียหุย
เออ เบียหุย
อ๋อ โอเค มีสะล้อซอซึง ปะ ไปผ่อ แล้วนี่เหรอ
นี่ภาษา ภาษา เออ นี่นี่ นี่ผ้า ไอ้ เสื้อแม่ญิงนั่นกะเนี่ย
เสื้อแม่ญิงเนาะ
นี่ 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 ก็ชุดนี่นะเนาะ
ครับ
ชุดแม่ญิงเนี่ย
ชุดแม่ญิง
ชุดปี้น้องกะเหรี่ยง
แล้วชุดตี้อ้ายสมใส่นี่คือชุดหยัง เสื้อหยัง
เนาะ นี่ใช่ ใช่ ใช่ผลู
แช่ผลู
เออ
อ๋อ เออ แปลว่าเสื้อนะเนาะ
เออ เสื้อนี่นะ
แต่แช่ผลูอย่างนี้นะ
เออ เออ หรือว่าปี้น้องกะเหรี่ยงเนี่ยใช่ผลู
อ๋อ ป่ะ และอันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้เจศาสตร์ตกแต่งเนาะ
เออก็เหมือนกันเออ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 แม่ละ
โอ
เออ้ส่งแล้วเออ
สีสันเอ๊ะผมสังเกตว่าเปิ้นจะมีใส่สะล้อซอซึงนี่แสดงเปิ้นอย่าไปตานไว้วัดนี่มึงเหรอ
แม่ละ
หืนอ่อนใจอ่ะ
เออตั้งเออเออที่ขึ้นเราออกใจก็ได้วันหน้ามาจากอ่ะเวลาเขา
อ๋อครับ
เขาแกว่งแล้วก็เขาไปแจ้เอาก็ได้เออ
ครับ ครับผมไปเอาไปเรื่อยๆไปไปอันนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
มีเหมือนเหมือนกันเนาะ
เออมันมันคนละอย่าง
คนละอย่างป่ะอันนี้ก็ต้นแหมต้นหนึ่ง
เออเวลาต้องต้องเงินเนี่ยต้องเงิน
อันนี้ก็ต้นเงิน
ต้องเงิน
ครับ
ต้องเป็นต้องเงิน
อันนี้เป็นก็จะแห่ละตรงอันนี้ก็ไอ้สม
เออเวลาเดียวจะไปขนาดเนี่ย
อ๋อ
เออไกลขนาดเลย
ครับ
อืมโยโยโยนะนั่นนะเออนี่นี่นี่ลูกลูกนี่อยู่อยู่จังหวัดเนี่ยน้ำพุข้านี่
อันนี้อันนี้ชื่ออย่าง
ชื่อ
เอเอเต้เต้
เต้นะ
ชื่อเต้เป็น
เออโยโย
เออ
ลูกกะ
เออลูกลูก
เป็นลูก
อ่าโอ้ส่งส่งส่งไม้ต่อไอ้เต้สวัสดีครับ
ครับผม
ไอ้เต้เป็นลูกผสม
แม่น
ทำงานเชียงใหม่
แม่น
แล้ววันนี้ปีกมาบ้าน
ปีมาไปหลวงเนาะ
อ๋อไปหลวงอันก็ขอไอ้เต้เป็นข้อมูล
ครับ
เออเออ
ตอนเนาะ
ครับ
ต่อได้เนอะ
ไอ้เต้ทำงานไหนนี่
อยู่เชียงใหม่ร้านโชกุนฟางเนาะ
เชียง อ๋อครับ
ครับ
ช่วยไอ้เต้ที่บายกรรมอันนี้อันนี้ก็เป็นครัวต้นเงินเนาะไอ้เต้เนาะ
แม่นก็ต้องเงินแล้วก็มีปราสาท
ครับ ไอ้เต้ต้องกลับไม้อีตลอดเลยเนาะครับ
โอเคเนาะ แล้วก็มีปราสาทเก้ายอดแล้วก็ห้าฮะ
เป็นยังกลับไป บ่ต้องบ่ต้องใกล้นะเออมีก็ได้
ใช่ครับ
ปราสาทเก้ายอด
แล้วก็มีปลานตัวเนาะ
ป่ะป่ะป่ะผมไปพอไปเรื่อยๆไปไอ้เต้ป่ะ
เอานะ ไปเออ
ผมจะได้ถามเฮ้ออันนี้ปัจจัยแต่งงานแล้วถ้าปัจจัยตีบัตรแต่งเหรอ
แม่
บัแต่ก็ยังมีอยู่คนหนึ่งครับ
มันจะเป็นสี่แห่งสี่หนึ่ง
เอ็มซีหนึ่งนี่เด้อเนาะ
เออ
โอเคป่ะ
อันนี้ของเขา
อันนี้กองเข้าครับอันนี้เสื้อผ้า
แม่น
ป่ะ
ชุดก็เรื่องกันทั่วไปครับ
ครับขอบครับอ่าแล้วอันนี้ก็คือถาด
อันนี้ถาดอันนี้โคตานถาด
โคตานถาดเนาะเอาไว้ใจครับงานวัดงานวา
แม่ แม่นแล้วก็ไว้กับวัด
อ๋อ
ครัวประโยชน์ได้
ครับ อันนี้โคตานโอ้สูงบะเล็กสูงขนาดเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นเป็นประกวดความสูงนะ
บอครับบอ
มันปัจจัยอันนี้อันนี้อันนี้
พี่พี่อ่ะ
ตานถวายถวายตาน
นักข่าวครับเนาะ
ครับอันนี้ถวาย
อ๋อ
ถวายตานวัด
อันนี้ตานถวายบ่ได้เนาะ
อันนี้ทานตานถวายทั้งนั้นเลยครับเนี่ยไม่ว่าถาดจอนเอ่อจาน
ครับผม
แล้วก็อันนี้จานเนาะ
ครับ ครับผมไปไปต่อไอ้เต้ไปต่ออันนี้จานอันนี้เจ้าของครัวตาล
ครับ
แม่แม่นี่เจ้าของ
อ๋อ เมียไม่ไหน
โอ้เมียผมแม่ลูกน้อยครับ
โอ้ลูกน้อย
เมียมาเมียมา
อ่า
ตานหาผู้ล่วงลับไปแล้วอะครับ
ปอน อ๋อ
อันนี้เขาก็เรียกภาษา
อันนี้ภาษาเหมือนกัน
มันมีปราสาทที่จะตั้งหาคน
ปราสาทปราสาทครับ
คนที่เขาจัดเขาไปแล้วเนาะ
ครับอ๋อนี่นะ
แม่มันไม่ครัวมันมีนี่หมด
อ่า อันนี้ มันมีที่เดียวนี่แหละที่ว่าตานลงรับที่ตานตะก้นนะ
นี่
อันนี้ถ้าเป็นต้นภาษาที่นะเป็นหมายถึงการตานไปหาคนที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับผมอันนี้ถูกต้องครับ
แม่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  แม่
ถ้าเป็นต้นเงินนี่บ่ใจ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ต้น
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้
ต้นเงินต้นเงินก็ใช่อยู่แต่ว่าถวายขึ้นไปก็แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับ
อ๋อ
ตัวเงินจนตัวเงินปูน
ต้นเงินอยู่ปุ่นแต่ถ้าเป็นต้นภาษาที่
อ่า ครับ
จะเป็นการ
ปราสาท
ถวายไป
แม่น
ไปหาคนตาย ถ้าเป็นตัวตัวจ้างตัวไม้เหรอ
ถูกต้องครับ
อันนี้อันนี้ตีตีปึ้ง
ตัวเจ้าต่อมาคือตัวเกิดปีปีปี
ตัวเปิ้ง
ตัว
เกิดเปิ้ง
อ๋
ปึ้งแม่ไผ่ปึ้งอย่าง
ของเขาอ่าครับ
อ
ก็ไปใส่ได้เลย
ตัวปีเปิ้งครับ
ครับ
อ่า
ป่ะป่ะไปเตไปต่อ โอ้อันนี้ก็ต้นผาซาด
ครับ
ทีนี้ไปห้องผาซาดหรือป่าซาด
ปราสาท
ภาษาก็ได้ภาษาก็ได้เนาะ
ปราสาทเนาะ
เหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมด
ลองสังเกตดีๆครับมีสาระสอเสียงเป็นอ่าลงรับไปคนที่ลงรับไปแล้วครับ
เออ
อันนี้ภาษา
อ๋อ
ภาษาเขาเรียกว่าภาษาเก้ายอก
ปราสาทเก้ายอด
แม่น
ปราสาทเก้ายอด
ครับ
เก้ายอ
อันนี้
ครับ
แม่น
เก้ายอก
ถูกต้องครับ
เก้ายอดนี่มันมีความหมายว่าจะได้ครับพ่อครับ
มันมีหลายๆยอดที่
เก้าแน่
เก้าหน้าไอ้ตัวเนาะ
ครับเก้าแน่ครับ
ก็เลยใจผาศาสตร์เก้ายอด
ครับ
แม่น
สิบยอดได้ก็
สิบยอดนี่ก็แถม
ก็
แถม
แถมแถม
แม่ยอก
ไม่เคยไม่เคยได้ยินครับ
ไม่เคยได้ยินแต่ส่วนมากจะใจเก้ายอด
อ่าปลาพี่พี่นันปลาไปนะครับ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นหนานเต้อะ
แม่น แม่นแม่น
พี่นันพี่นันเต้ครับ
โอ้หนานเต้แล้วนี่ป่ออย่างนี้
อันเนี้ย
ปออุดครับ
ปออุดบัดได้เป็นนานเนาะ
หัว
เข้ามาได้เป็น
ก็บ่เคยเป็นครับ
แม่นอันนี้นี่ก็เป็นน้ำนี่เหมือนกัน
อันนี้เป็นนานนานนะครับ
อ๋อนี่นี่หน่อยอยู่ครับนี่หน่อยอยู่ครับนะ
อันนี้นำบุญ
สายสายเดียวกันน้ำบุญน้ำบุญ
นานบุญ อ่าอันนานเต้ไปต่อ
แม่น
วัดตาหลวงอยู่นี่ครับ
ครับอันนี้ต้นผาซาดเหมือนกัน
ภาษาเหมือนกันครับ
ประสานเหมือนกันแม่น
โอ
อันนี้เจ็ดยอก
้ อันนี้เจ็ดยอดกะ
แต่ย่อนี่หมายถึงว่า
ครับเจ็ดยอกครับ
นี่เจ็ดยอดโอ้โหเบเล็กเบเล่นนะจะหมดจะจุงมือ
อลังการด้วยครับ
ครับแม่น
อลังการ
มาไอ้เตะมาเพ่ก่อนนานเตะอันนี้ก็ผาซาดเหมือนกันนี่กี่ยอด
อันนี้ก็
เก้ายอดกันนี่
ห้านี่ห้าห้า
ห้ายอก ห้าห้า
ห้าห้าเอาก้าขาย
ห้า
ความหมายของเปิ้ลเนาะห้าย่อแม่น
ห้ายอก
ห้ายอดห้ายอดค้าขาย
แม่น
อันนี้เงิน
แม่น
อันนี้เจ้าของเพื่อน
ทองครับ
เงินทองอ๋อเงิน
เงินทองครับ
เงินทอง
ทอง
เจ้าของเพื่อนเจ้าของเพื่อน
นี่เจ้าของเจ้าของปราสาทเราสัมภาษณ์สัมภาษณ์เจ้าของปราสาทหน่อยก็ได้
อ๋อเจ้าของเปิด มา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 เพ่เพ่เพ่แค่กัน
มา
เต็มเลยยังมาแก้เนาะอู้ได้อยู่เนาะภาษา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขอรบกวนเจ้าของหน่อย
กะเหรี่ยงเนาะ บ่มีรบกวนครับไปได้ครับ
ครับ
มาให้อุ้มเมืองได้
อู้ยังได้อยู่ก้า ฟังสิว่า
ผมผมฟังหูเรื่องอ่ะ
อ๋อแปะมันมีภาษา Google ภาษาไทยได้อยู่ครับ
มามา มามาเพ่เพ่เพ่
อ่านี่
อาจืออาหยัง อาหยัง ไอ้บอไอ้บอเป็นคนบ้านหัวขัวนี่กะอันนี้ภาษาของไอ้บอ
ครับ
แปลงไว้กี่เมือนล่ะกี่ปีละ
โอ้แปลงสักสัก
เดือนเดียวเนาะ
สิบห้าวัน
แปลงคนเดียว
แปลงหลายคนอยู่ครับคนเดียวมันบ่เป็นครับสามเออสี่ห้าคน
อ๋อแปลงหลายคนเนาะ คนนี้มีสีชมพูมีผ้านี่นะ
อันนี้นี่สีทอง
สีทองเนาะข้างบนเป็นสีทอง
ภาษาเงินภาษาทองครับ
ครับผมขอบคุณไอ้บอครับป้าไอ้เต้ มา
ไปไปพอหลังนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ตาหลวงครับ
ครับอันนี้คือมันเป็นภาษาอย่าง
นี่ปลำปลำปลำ
ฮะ
เป็นปลำเปิ้นของปลำ
ปลำ
แม่น
ลำหลวง
ปลำหลวงนี่ความหมายของเปิ้นก็คือต่างห้อยของครูบาเปิ้น
ปลำหลวง อ๋อของครูบาอภิชัยขับปีมึงก่อ
แม่น แม่น แม่น
มึงก่อ
ครูบาวงก็ได้เปิ้นต่างแม่นถ้ามีปอยหลวงต้องมีปลำตัว
ครูบาวงก็ได้เพิ่น ปลำตัว
แม่น
ตัวลำนี่ความสูงนี่แล้วแต่เธอเนาะ
แม่นอันนี้หลังแรกมันจะมีให้ห้าหลังแต่ยังบ่ยังบ่ลงมาเตี้ย
ยังมาลง
สักพักจะมาอยู่ครับ
มีห้าหลัง
แม่ ครับแม่ปลำ
ที่เป็นปลำนี่นะ
ครับมีแห่
แม่
ปลำแบบ
ห้าลำ
ปากกยอกะเหรี่ยงนี่เนาะ
แม่น
ผมฮ้องกะเหรี่ยงหรือปากกยอ
ปากกยอก็ได้ที่นี่อันนี้ปากกยอดีกว่าหัวขัวนี่ปากกยอครับ
อ๋อหัวขัวนี่ปากกยอเนาะ
แม่นแม่น
อ๋ออันนี้จะต้องและเวลาเปิ้นหามเนี่ยมันต้องหามกี่คนนี่
ได้สักซาวกว่าคน
ซาวกว่าคนช่วยกันหามนี่นะ
แม่นแม่น
ซาวกับว่าสิบ
โอ้
สิบคนก็ได้
อันนี้ปลาลำมีแต่เนาะ
แม่น
แล้วพี่ฮู้ว่าพี่จะหามสองคนได้ก่อนครับ
มาได้ครับ
อ่าเห็นไหมประมาณประมาณ
ตอนที่มานี่
มัน
เนี่ยตรง
อันนี้
เงินแต่
ไหลไปเรื่อยๆยังยังบ่จบนะครับยังมีอีกครับ
ยังมีแหมเนาะ
แม่น
ยังมันต้องมาอีกครับ
อ๋อ
มันยังมีอีกอ่ะปลาลำหลวงเนี่ยยังมีอีกไม่อีกครับ
ครับนะครับปลาลำหลวงเนาะ
แม่น
อันนี้หลังแรกอยู่
แม่น
ปลาลำหลังแรกอยู่
ยังมีอีกครับ
อันนี้เป็นบ้านหัวขัวหมดนะ
แม่นหัวขัว
โอ้
หมู่เก้า
วันนี้เป็นบรรยากาศกันแล้วเนาะ
บ่เยอะ
บัญญาเราบัญญาเราหยุดหนึ่งวัน
บ่เยอะอยู่แล้วเนาะ
ครับแม่น
อยู่ตั้งแต่หลายวันละ
อาเต้ปลาผมไม่เอาในหมู่บ้านได้ก่อน
ได้กันได้กัน
ขออนุญาตเนอะ
ครับผม
ไป
เชิญครับ
ครับเชิญครับ